สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะกิฟซี่และพี่อั๋นนะคะ ขอเป็นไกด์พิเศษจากละครเรื่องมงกุฎดอกส้ม พาแฟนๆชาวสีสันบันเทิงนะคะ ไปเที่ยวชมคฤหาสน์หลังงามแห่งนี้ค่ะ ได้กลิ่นอายของความลึกลับและน่าสะพรึงกลัวไหมคะ พูดแล้วยังขนลุกซู่เลยค่ะ
แหมนี่กิฟซี่พูดอยู่กับบ้านพี่เป็นบ้านผีสิงอย่างนั้นแหละ จริงๆเนี่ยเป็นคฤหาสน์ของท่านเจ้าสัว ที่นิยมเสริมสร้างบารมีด้วยจำนวนของภรรยาเท่านั้นเอง
แหมพี่อั๋นคะ ไม่รู้อะไรซะแล้ว บ้านหลังนี้แหละค่ะ วังวนแห่งความอิจฉาริษยาเลย คนที่เนี่ยน่ากลัวยิ่งกว่าผีอีกนะคะ
เหรองั้นก็ต้อง เบาๆหน่อยกิฟซี่เพราะเจ้าที่ที่นี่เนี่ยเอ้ยเจ้าของบ้านที่เนี่ยเขาแรงกันทุกคนจริงๆเลยนะ อย่างที่กิฟซี่ว่าจริงๆด้วยอ่ะ
มงกุฎดอกส้มของค่ายละครคุณภาพบรอดคาสต์จะเป็นทั้งของขวัญชิ้นพิเศษและโบนัสปลายปี ให้กับคุณผู้ชมคอละครช่อง 3 คราวนี้จะยิ่งเข้มข้นเพราะถูกถ่ายทอดเรื่องราวแห่งแรงริษยา ผ่านนักแสดงขั้นเทพ ที่รวมตัวกันอยู่ในคฤหาสน์บรรยากาศมาคุแห่งนี้
คำแก้วไม่มีหวังไล่หรอก
เริ่มจากเจ้าของบ้านเจ้าสัวพี่นกฉัตรชัยเพราะความปึงปังที่ทำให้ปวดหัวตึบกับบรรดาภรรเมียทั้ง 4 คนที่ต่างชิงดีชิงเด่นเพื่อเป็นที่หนึ่งและมีความร้ายกาจกันไปคนละแบบ เริ่มจากเมียใหญ่เม่งฮวย ระเบียบจัดขี้อิจฉา
ไม่อยู่กับเก่งต่อไป
เมียสองร้ายไม่เป็นรองใครเย็นหลิงบุคลิกกับจิตใจขัดแย้งกันอย่างรุนแรง ภายนอกสวยหวานเป็นผู้ดีแต่ใจดำที่สุด เมียสามเหมยเกวยความงามของอดีตนางเอกงิ้วสวยเข้าตาเจ้าสัวเลยได้เป็นเมียรักเมียหลง คู่แค้นกับเมียสองให้บ้านแทบแตกอยู่หลายหน และสมาชิกใหม่ของบ้านอย่างคำแก้วในฐานะเมียที่ 4 สาวไร้เดียงสา ที่ต้องหลุดจากโลกของความฝันมาเผชิญโลกของความจริงแหมแค่เห็นรูปร่างน้อยบางของสาวกิฟซี่ ที่ต้องมารองรับอารมณ์เหวี่ยงจากบรรดาเมียรุ่นใหญ่แล้ว ก็กลัวจะหักกลางซะก่อนนะคะเนี่ย
เอะอะโวยวายกันอย่างเงี้ยก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมา
รู้สึกแบบทุกคนแบบมาปึ้งปึ้งมาก
ปึ้งปึ้งเนี่ยมันคืออะไร
ก็คือแบบว่ามาแบบว่าแรงเล่นส่งกันแรงอะไรเงี้ย
เจนค่ะชัดเจนมากแล้วก็เป็นคนที่ไม่มีอะไรอยู่ข้างในเลย คือตรงข้ามกับคนนี้เลยนะคะพีดไว้กระตู้หูจริตจะก้านเยอะอะค่ะคือถ้าใครไม่รู้จะนึกว่าดัดจริต แต่จริง ๆ แล้วเขาเป็นอย่างนี้
นี่เครื่องประดับของพี่พี่จะท่องตลอดเลยท่อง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 เกอรี่เบอร์รี่เกอรี่เบอร์รี่ นัทลิกา อะไรต่อมีอะไรจอย <laughs> อีเนื้อเป็นอย่างนี้ค่ะ
คนนั้นไม่ชอบคนนี้ คนนี้ไม่ถูกคนนั้น คนนั้นก็เอาเรื่องนี้มาใส่ความคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ห้ามหันกันละ เขาก็ต้องห้ามหันกันในสี่คนนี้เพื่อที่จะทำทุกอย่างให้ตัวเองมาเป็นที่หนึ่ง
ส่วนพระเอกอั๋น วิทยาจะเป็นทั้งชายในฝันและผู้สร้างโศกนาฏกรรมความรักให้กับสาวน้อยคำแก้ว
เขาคนนี้นี่เอง เขาคนนี้นี่เอง ก็รู้สึกแบบว่าคุณชายใหญ่เนี่ยมีความแบบอบอุ่น แล้วก็เป็นคนที่แบบคอยหวังดีช่วยเหลือเรา
แล้วเราก็นานๆมาทีมาหาคุณแม่อะไรเงี้ยเอามา ก็มาเจอเขาอะไรเงี้ยครับเขาคงงงๆมากกว่าว่าเฮ้ยผู้ชายคนนี้ใครเหรอแต่หน้าตาดูดีนะหล่อเชียว
มารับรองว่าสนุกและน่าสนใจทั้งเรื่องแล้วคือ แต่ละฉากเนี่ยพิถีพิถันทุ่มทุนสร้างมากๆ
เรื่องเนี้ยเล่นเอาเครียดเลยใช่ไหม
ตอนแรกนะคะก็ถึงกับเก่งกันเลยทีเดียวนะคะแต่ว่าทำการบ้านมาอย่างดีและพี่ๆเขาก็น่ารักทุกคนนะคะเลยผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะ
และทำให้น้องกิฟซี่ได้รับคำชมจากทั้งกองถ่ายละครเลยนะครับยกนิ้วให้ครับ
ขอบคุณค่ะพี่อั๋นและมาสีสันบันเทิงนะคะเราก็ต้องเอาข่าวรสแซ่บในแบบละครของเรามาเสิร์ฟท่านผู้ชมด้วยไปชมกันเลยค่ะ
ชมเลยครับ คือพรุ่งนี้เราสองคนจะรอเปิดประตูบ้านต้อนรับแฟนละครมงกุฎดอกส้มนะครับหลังจากจบสีสันบันเทิง
จะเกิดอะไรขึ้นกับพวกเราสองคนในคฤหาสน์อาถรรพ์หลังนี้บ้างให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะ
ส่วนคืนนี้นะครับรอดูบทสรุปของ365วันแห่งรักนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย เรียบร้อย